การปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยนะครับตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะครับไม่มีความย่นย่อท้อในการปฏิบัตินะครับรับนโยบายจากท่านผู้บัญชาการและท่านผู้ว่านะครับทุกพื้นที่นะครับถ้ามีข้อมูลเรื่องยาเสพติดนะครับขอให้ส่งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นภาคหรือโรงพักหรือทางฝ่ายปกครองนะครับ
ตำรวจระยองตั้งโต๊ะแถลงข่าวผลงานรวบเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ได้ผู้ต้องหาห้ารายยึดของกลางยาบ้า ห้าแสน กว่าเม็ดเตรียมไล่ล่าคนสั่งและเพื่อนร่วมขบวนการที่ทิ้งรถและของกลางหลบหนีความผิดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พลตำรวจตรีอิทธิพรโพธิ์ทอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและพลตำรวจตรีพงษ์พันธ์วงศ์มณีเทศ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคระยอง แถลงข่าวจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ ได้ผู้ต้องหาห้ารายประกอบด้วย นายสมชายหรือเก่ง นายฟ้าลั่น นายวัชราวุธหรือโก้ นางสาวน้ำค้างหรือน้ำ และนางสาววนัสนันหรือเจ๊หลงพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย เม็ด รถยนต์กระบะหนึ่งคัน รถจักรยานยนต์หนึ่งคัน จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ กกสสภ.เมืองระยอง พบว่านายฟ้าลั่น มีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง จึงนำกำลังเข้าจับกุมได้ พร้อมของกลางยาบ้า สองพันสี่สิบ เม็ด และยาไอซ์ หนึ่งจุดห้า กรัม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนจะซัดทอดว่ารับยาบ้ามาจากนายสมชายหรือเก่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขยายผลจับตัวนายสมชายในพื้นที่สภ.บ่อวินจังหวัดชลบุรี พร้อมของกลางยาบ้า สองหมื่น เม็ด โดยซัดทอดตัวการใหญ่คือนายสุทินหรือนิ่ม โดยมีการเก็บยาบ้าไว้ที่บ้านพักประมาณ ห้าถึงหก แสนเม็ด เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังไปตรวจสอบ เมื่อไปถึงพบกลุ่มเครือข่ายผู้ต้องหามีการขนย้ายยาเสพติดหลบหนี โดยแยกใส่รถกระบะสองคัน เจ้าหน้าที่ได้ออกไล่ล่า สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคน ได้ในพื้นที่สภ.บ้านบึงจังหวัดชลบุรี คือนายโก้ นางสาวน้ำ หรือเจ๊หลง พร้อมของกลางยาบ้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อย เม็ด ซุกซ่อนอยู่ในรถกระบะ ซึ่งจากการสืบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคน ยอมรับว่ายังมียาบ้าที่เหลืออีกจำนวน สามแสนสามหมื่น เม็ด อยู่ในรถยนต์อีกคัน ที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้ และนางสาวสุธนี นำหลบหนีไป เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไล่ล่า กระทั่งผู้ต้องหาทั้งสองคน ได้ทิ้งรถและยาบ้าจำนวนดังกล่าวเกลื่อนถนน ก่อนหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจยึดยาบ้าดังกล่าวไว้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามจับกุมผู้สั่งการ และผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ พร้อมกับขยายผลตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็เบื้องต้นจากการดูเนี่ยฮะปริมาณของยาบ้าที่ได้นะครับก็คิดว่าเป็นเครือข่ายที่น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับตรงนี้จะตอบได้ชัดว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ย เดี๋ยวขอกระบวนการในการขยายผลต่อนิดหนึ่งนะครับถึงจะสามารถตอบได้ว่าเชื่อมโยงไปถึงใครบ้างมีเงินหมุนเวียนอะไรยังไงนะครับทิศทางของน่าจะมาจากทางไหนนะครับ
ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน